อาจารย์สวย นัฐปสรณ์ ฉัตรธนสรจาก The Icon Group พูดพลิกชีวิตของตนเองจากอาชีพแม่ค้าขายแซนด์วิชริมทาง สู่นักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จสร้างรายได้ระดับพันล้าน จากการทำธุรกิจออนไลน์ จนได้เรียนรู้ว่าการทำธุรกิจในปัจจุบัน ช่องทางออนไลน์มีความสำคัญมากแค่ไหน ธุรกิจออนไลน์ไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่คือทางรอด ที่ทำให้ธุรกิจของคุณนั้นประสบความสำเร็จ ล่าสุดอาจารย์สวยได้เข้ารับรางวัล AEC Top CEO Award 2021 ไปเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2564 ที่ผ่านมา เราไปฟังความรู้สึกของเธอพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ ชื่ออาจารย์สวยนัฐปสรณ์ ฉัตรธนสรวันนี้นะคะ ก็ได้รับเกียรติค่ะมารับรางวัลผู้บริหารดีเด่นประจำอาเซียนค่ะ ดีใจมากเพราะว่าเพิ่งเริ่มทำธุรกิจออนไลน์มาประมาณ 3 ปี ซึ่งปีนี้นะคะมียอดขายรวมของทีมเนี่ยมากกว่าหลักพันล้านแล้ว ก็เลยอยากจะมาเป็นต้นแบบนะคะ ให้กับน้องๆที่เดินเข้ามาที่อยากจะขายออนไลน์เหมือนกัน ให้เขารู้ว่าใครๆก็สามารถ ประสบความสำเร็จแล้วก็มารับรางวัลแบบนี้ได้เช่นกันแรกเริ่มเนี่ยไม่ได้มีความรู้ออนไลน์นะเป็นแม่ค้าขายแซนด์วิชอยู่ริมถนนนะคะ แล้วก็เรียกว่าฝนตกแซนด์วิชขายไม่ได้ คราวนี้ก็เลยต้องเริ่มดิ้นรนแล้วว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ จนกระทั่งมาเจอโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่เขาสอนให้เราทำออนไลน์แบบจับมือทำเข้ามาเรียนรู้ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้วนะคะ แล้วก็เริ่มมียอดขายค่อยๆโตขึ้นจนทุกวันนี้เราเปิดโรงเรียนนะคะ ในการสอนให้คนขายออนไลน์เป็นแบบเรามองอย่างนี้ค่ะว่าในยุคนี้โลกมันเปลี่ยนเนาะจากอินเทอร์เน็ตใช้ 3G 4G ขึ้นมาเป็น 5G ถูกไหมคะจากมือถือเนี่ยราคาถูกลงเรื่อยๆทำเลสมัยก่อนใครมีทำเลดีขายของได้เปรียบ แต่วันนี้ไม่ใช่แล้วนะ วันนี้คือเราอยู่ตรงไหนก็ได้ ทุกคนเล่นมือถือเล่น Facebook แปลว่าเราขายของได้ ดังนั้นเนี่ยออนไลน์มันไม่ใช่ทางเลือกแล้วสวยว่ามันเป็นทางรอดในยุคนี้เลย ดังนั้นถ้าเราไม่มีความรู้เรียนก่อนดีกว่านะคะ เรียนให้มีความรู้แล้วเอาไปต่อยอดสวยเชื่อว่าอนาคตจะมีโอกาสในการสร้างอาชีพได้อีกไกลมากๆ เวลาวันที่เราทำแล้วสำเร็จเนี่ยเรากลายเป็นเขาเรียกว่า เสาเข็มหลักของครอบครัวช่วยให้คุณแม่มีชีวิตที่ดีขึ้น กลายเป็นตัวอย่างให้ลูกศิษย์ที่เดินตามก็รู้สึกภูมิใจมากๆก็เรียกว่าปีนี้มียอดขายเกินคาดเลย เราก็เลยวางเป้าว่าในปี 2022 ค่ะ เราจะผลิตนักเรียนหรือว่าลูกศิษย์ที่อยากจะมีความรู้ออนไลน์ให้ขึ้นมาเนี่ยมีกำไรนะคะ หลักร้อยล้านได้แบบเราสวยมองว่าวันนี้ในเรื่องของการขายเราพออยู่พอกินแล้วแล้วว่าถ้าวันนี้เรามีโอกาสเนี่ยเราน่าจะเอาความรู้ตรงนี้ที่เรามีเนี่ยแบ่งปันให้กับผู้คน ให้เขาได้มีโอกาสเหมือนที่เรามีสวยเชื่อว่าถ้าเขามารู้ออนไลน์ไม่ได้ยากนะ แค่ว่าเรารู้หรือไม่รู้ค่ะ ถ้ามาเรียนให้รู้เดี๋ยวเกิดประโยชน์เอาไปต่อยอดได้แน่นอนต้นแนะนำพื้นฐานสำหรับคนที่ไม่เคยขายออนไลน์เนาะเริ่มเรียนจาก 6 วัน 6 วิชาก่อนก็ได้นะคะ จะเรียนตั้งแต่การสร้างเพจนะคะทำยังไงให้เพจเราเนี่ยมีคนตามเยอะๆนะคะ เรียนการยิง ad โฆษณาหรือการโปรโมทโฆษณา เรียนเกี่ยวกับนะคะ เครื่องมือที่น่าขายในยุคนี้ เรียนวิชาการตลาด0บาทหรือ IG Marketing แล้วก็ TikTok Marketing นะคะ ที่ทุกวันนี้คนเล่นเยอะมากๆ รวมถึงการตัดแต่งภาพ 6 วัน 6 วิชาตอนนี้มีเปิดราคาพิเศษด้วย จาก 9,800 นะคะ เหลือ 98 บาท เหมือนกับเรียนฟรีเลย เพราะว่าอยากให้คนไทยมีความรู้เยอะๆ จะได้เอาไปต่อยอดเอาไปใช้ได้ค่ะ สวยค้นพบเรื่องหนึ่งนะคะว่าความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากความพยายามครั้งเดียว มันเกิดจากที่เราเรียนรู้อะวันละนิดอย่างต่อเนื่อง แล้วมันก็จะทำให้เราสำเร็จขนาดใหญ่ ดังนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ที่อยากจะเข้ามาขายออนไลน์แต่ไม่กล้า แนะนำว่าให้ลองเลย เริ่มเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเริ่มช้าช้าหรือเร็วคุณก็ต้องเรียนอยู่ดี ดังนั้นรีบเรียนให้รู้ก่อนดีกว่า วันนี้นะคะมีเปิดคอร์สพิเศษด้วยสำหรับคนที่สนใจแล้วกันนะคะ แอดนะคะ มีเครื่องหมายแอดนะคะ @as98 นะคะ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0633623636 ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างก็ได้นะคะ แคปหน้าจอเลย สวยเชื่อว่าคอร์สเรียนสุดพิเศษนี้จะเป็นใบเบิกทางให้หลายคนที่ไม่กล้าทำออนไลน์ เริ่มขยับตัวเข้ามาทำนะคะ ราคาแค่ 98 บาทเท่านั้นเองค่ะ